สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนิงมาดามหนิงอีกแล้วนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่พี่หนิงตั้งใจทำเพื่อการแบ่งปันสูตรการชงน้ำต่างๆ ให้กับน้องๆทุกคนเลยนะคะ น้องๆสามารถทำตามได้นะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆที่มีอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งจะนำไปชงขายที่หน้าร้านได้เลยนะคะ พี่หนิงตั้งใจมาแบ่งปันจริงๆ วันนี้นะคะหนิงมาดามหนิงจะมาแบ่งปันสูตรชงโอเลี้ยงโบราณนะคะ เริ่มต้นด้วยผงกาแฟโบราณจำนวน 2 ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ตักลงไปเลยจ้า เตรียมถุงกรองชานะคะ อันนี้ลวกน้ำร้อนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้น้ำร้อน 170 มิลลิลิตรนะคะ เราจะคนเม็ดกาแฟโบราณให้เข้ากับน้ำร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะทำการกรอง โดยการใช้ถุงกรองชาที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการชักไปชักมาจำนวน 4-5 รอบนะคะ เพื่อให้ความหอมและความเข้มของตัวเม็ดกาแฟโบราณตัวเนี้ย หอมฟุ้งออกมาเลยนะคะ เลอะเทอะเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเช็ดแป๊บหนึ่งค่ะ เติมน้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหวานนะคะ เนื่องจากเราใช้ เม็ดกาแฟถึง 2 ช้อน พูนเลยนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยเข้มข้นแน่นอนค่ะ เรามาคนส่วนผสมนะคะ พี่หนิงมีเครื่องทุ่นแรงนะคะ ใช้ไม้ตีฟองนมนี่แหละค่ะ คนให้ระหว่างน้ำตาลและเม็ดกาแฟโบราณตัวนี้เข้าไปด้วยกันนะคะ ยิ่งตียิ่งกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ หน้าตาน่าทาน คนเล็กน้อยนะคะ ให้ความเย็นเล็กน้อยนะคะ ลูกค้ารับไปดื่มนี่เย็นชื่นใจเลย อร่อยด้วย เติมน้ำแข็งเล็กน้อยนะจ๊ะ เพื่อความสวยงาม แล้วเราก็ปิดฝาพร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นไงคะ โอเลี้ยงโบราณแก้วนี้หน้าตาท่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมาดามหนิงด้วยนะคะ